นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิ ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย น้อมใจกราบถวายความเคารพบารมีธรรมแห่งองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ กราบขอโอกาสพระมหาเถระผู้เป็นประธาน พระเถรานุเถระเพื่อนสหธรรมิกทุกรูปด้วยความเคารพ ขอความเจริญในธรรม ความสงบร่มเย็นแห่งจิตใจ จงบังเกิดมีแด่ผู้ปฏิบัติธรรมทุกคนทุกท่าน ให้พวกเราเอามือลงนั่งฟังธรรมตามสบายนะ วันนี้ เป็นวันจันทร์ที่ แปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นช่วง ใกล้เทศกาลตรุษจีนนะ ตรุษจีนหรือว่าวันขึ้นปีใหม่ของจีน องค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงพ่อใหญ่ท่านเลย ได้เมตตา ให้ธรรมะเกี่ยวกับ คนจีน คนเชื้อสายจีนนี้ดีมากนะ เป็นผู้ที่ตั้งมั่น ในความกตัญญูกตเวทีนะ ประพฤติปฏิบัติ ตามรอยของ บรรพชน ของบรรพบุรุษ ตามรอยของพระพุทธเจ้า ตามรอยพระธรรม ตามรอยพระอริยสงฆ์ คนจีนมีหลักดำเนินชีวิตที่ประเสริฐคือ ประการแรกซื่อสัตย์ ประการที่สอง กตัญญู ซื่อสัตย์กตัญญู หลักธรรมสองข้อนี้เนี่ยทำให้ คนจีนพ้นทะเลเนี่ยไม่ว่าจะอยู่มุมไหนของโลก ก็มีแต่ความเจริญ ประสบความสำเร็จในธุรกิจหน้าที่การงาน เป็นเจ้าสัวเป็นเศรษฐีมากมายทุกมุมโลก เพราะว่า ยึดหลักในข้อนี้นะ คือตามรอยของบรรพชน ตามรอยของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ทรงเน้นเรื่องความกตัญญู ในศาสนาเต๋า ท่าน ขงจือ ขงจือ หรือว่าขงจื้อเนี่ย ท่านเกิดมาในประมาณพศแปดนะ ท่านขงจื้อเกิดพศแปด อยู่ใกล้กับพระพุทธเจ้านิดเดียว ท่านก็สอนเรื่องความกตัญญู เรื่องความซื่อสัตย์ ซึ่งคนจีนก็ได้นำปรัชญา ของศาสนาเต๋าของลัทธิเต๋าของท่านขงจื้อ จนไปถึงท่านเม่งจื้อเล่าจื้อขงจื้อเนี่ย ท่านสอนแต่เรื่องความกตัญญูความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับธรรมชาติ คนจีนเขายึดหลักนี้มากนะ ถึงแม้จะไม่มีศาสนา แต่ว่าเขามีความกตัญญู จึงประสบความสำเร็จกันมากมาย พระพุทธเจ้านะ ได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็มาจากความกตัญญู ในการสร้างบารมีชาติแรกนะ ที่เคยเล่าอยู่เป็นประจำเนี่ย คือท่าน มีความกตัญญูต่อมารดามากนะ ที่ว่าตอนที่ท่าน ชาติแรกที่ท่านจะปรารถนาเป็นพุทธเจ้าที่ท่านเป็นพ่อค้าเนี่ยแล้วเรือแตก ท่านก็ไม่ได้สนใจไขว่คว้าทรัพย์สมบัติอะไรเลยนะ แบกแม่ไว้บนบ่าว่ายน้ำข้ามทะเล เป็นห่วงแม่มากนะ เพราะท่านก็มีความกตัญญูเป็นหลักท่านจึงได้เป็นพุทธเจ้า ท่านปรารถนาว่าตอนนี้พาแม่ข้ามทะเลได้แล้วพาแม่ข้ามฝั่งจนถึง ข้ามมหาสมุทรจนถึงฝั่งได้แล้ว ปรารถนาจะช่วยคนรื้อหมูสัตว์ให้ออกจากวัฏฏะสงสาร จิตแรกความดีครั้งแรกท่านก็ทำกับแม่นะ จากนั้นมาทุกภพทุกชาติไม่ว่าท่านจะเกิดเป็นอะไร ท่านก็ไม่เคยละทิ้งความกตัญญู เกิดเป็นพญาช้าง ท่านก็เลี้ยงแม่ โดยปกติแล้วสัตว์เดรัจฉาน จะไม่ค่อยรู้ว่า ใครเป็นพ่อเป็นแม่นะ พอเวลาเจริญพันธุ์ขึ้นมาเนี่ย พอกามมันมาปิดบังเนี่ย กัดกันตาย แต่พระโพธิสัตว์ไม่ใช่อย่างนั้น ท่านจะเกิดเป็นสัตว์อะไรก็แล้วแต่ ท่านจะมีความกตัญญูเป็นที่ตั้ง ตอนที่ท่านเป็นช้างท่านก็เลี้ยงแม่นะ จะเกิดเป็นอะไรก็แล้วแต่ท่านไม่เคยละทิ้งแม่เลย ตอนชาติที่เป็นพระสุวรรณสามท่านก็เลี้ยงแม่ ชาติที่เป็นพระมหาชนกก็อยู่กับแม่ ทำความดีกับแม่ตลอดนะ ไม่มีชาติไหนที่สร้างความดีด้วยการเลี้ยงเมีย เมียท่านก็มีแต่ว่าท่านเอาไว้เป็นทิศเบื้องหลัง พ่อแม่ต้องยกไว้เป็นที่หนึ่งเป็นทิศเบื้องหน้าเพราะฉะนั้นพุทธเจ้าเลยตรัสเลยว่า ปุรัตถิมทิศนะ ทิศเบื้องหน้า ยกให้พ่อแม่ ให้อยู่ใกล้ตาให้อยู่ใกล้ มือให้อยู่ใกล้หน้าสามารถมองเห็นได้ตลอดเวลาจึงทิศเป็นทิศเบื้องหน้า ต้องยกให้เป็นอันดับหนึ่ง พุทธเจ้าก็สอนเรื่องนี้นะ ส่วนบุตรภรรยาเราก็ดูแลแต่ว่า จะมาเกินกว่าแม่ไม่ได้ จะมาเกินกว่าแม่ไม่ได้ ดังนั้นแล้วนะ เราจึงต้องเอาตามอย่างพระพุทธเจ้านะที่ ได้ตั้งมั่นในความกตัญญู สร้างความดีมีความกตัญญูเป็นที่ตั้ง จนได้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้า พอเป็นพระพุทธเจ้าแล้ว พระองค์ก็ยังทำตอบแทนแม่ จนครั้งสุดท้ายในชาติสุดท้าย คือตอนนี้รู้ว่าทราบว่าแม่เนี่ย ต้องตาย ตายเมื่อพระองค์ได้อายุเจ็ดวัน เป็นธรรมเนียมของพระพุทธมารดาว่า เป็นพระครรภ์ที่บริสุทธิ์นะจะให้คนอื่นมาเกิดร่วมได้ไม่ได้ ดังนั้นพอประสูติการพระโพธิสัตว์ได้เจ็ดวันก็ต้อง สิ้นพระชนม์ เกิดเป็นเทพบุตรอยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิต พอพรรษาที่เจ็ดนะ โปรดพระพุทธบิดาจนเข้าสู่นิพพาน แล้วพรรษาที่เจ็ดท่านก็อยากจะแทนคุณค่าน้ำนม พระองค์ก็เลยไปจำพรรษาที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ที่ต้องไปดาวดึงส์เพราะว่าดาวดึงส์อยู่เหนือภูเขาพระสุเมรุ อยู่ใกล้ชิดกับโลกมนุษย์ ถ้าไปสวรรค์ชั้นดุสิตเนี่ยสูงเกินไป เทวดาชั้นล่างๆขึ้นไปไม่ได้ ดังนั้นท่านอยู่ที่ ชั้นดาวดึงส์ชั้นที่สอง เทวดาชั้นบนก็ลงมาฟังธรรม ชั้นที่หนึ่งก็ไปฟังธรรมได้ แล้วก็ความเหลื่อมล้ำของเวลา ก็ไม่มาก สมมติถ้าชั้นดุสิตเนี่ย หนึ่งวันหนึ่งคืนของสวรรค์ชั้นดุสิตเท่ากับโลกมนุษย์ตั้ง ประมาณสี่ร้อยปี ประมาณสี่ร้อยปี น่าจะประมาณสี่ร้อยปี แต่ชั้นดาวดึงส์ แค่หนึ่งร้อยปีโลกมนุษย์พอพระพุทธเจ้าไปจำพรรษาสามเดือน สามเดือนโลกมนุษย์ก็เท่ากับว่าสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นั้นผ่านไปเพียงแค่ ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง ในการแสดงธรรมโปรดพระพุทธมารดา จนได้ดวงตาเห็นธรรม บรรลุเป็นพระโสดาบัน เป็นการทดแทนคุณค่าน้ำนมได้อย่างจบสิ้นเพราะว่า ปิดอบายภูมิให้กับแม่ได้ แทนคุณได้อย่างจบนะ ดังนั้น มนุษย์เราเนี่ย ต้องตั้งมั่นในความกตัญญูกตเวทีนะ ผู้ที่ตั้งมั่นในความกตัญญูกตเวทีไม่มีคำว่ายากจนเลยนะ ชีวิตมีแต่ความสำเร็จ อันนี้เป็นความจริงของธรรมชาติเป็นความจริงของ จักรวาล จะได้มีตระกูลที่มั่นคง แล้วก็เป็นเมล็ดพันธุ์แห่งความดีสืบไปชั่วลูกชั่วหลาน เมื่อเรามีความกตัญญูต่อพ่อต่อแม่ แล้ว ลูกก็ต้องกตัญญูต่อเราเช่นเดียวกัน เพราะว่ากรรมเป็นเช่นนี้นะ บางที ผู้สูงอายุบางคนพ่อแม่ไม่สนใจ ก็ต้องย้อนไปดูว่าตอนที่เรา มีพ่อมีแม่เนี่ยเราได้กตัญญูต่อพ่อต่อแม่ไหม กรรมมันมีจริงๆนะกรรมเป็นอย่างนั้นจริงๆมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์เนี่ย หากไม่เคยเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ ลูกก็จะไม่จะมาเลี้ยงเราได้อย่างไรนะ อย่างตอนพระโพธิสัตว์พระพุทธเจ้าเสวยพระชาติเป็นนกกระจาบ ขนาดเป็นนกกระจาบท่านก็ยังเลี้ยงแม่นะ ท่านอธิบายที่ท่านต้องมาคาบข้าวเปลือก จากบ้าน จากบ้านของคนเนี่ยเอาไปเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ท่านก็บอกว่า ท่านแบ่งท่านแบ่งท่านแบ่งสมบัติหรือว่าท่านแบ่งของกินอย่างนี้นะ เป็นการใช้หนี้เก่า แล้วก็ให้เขากู้นะ จนกระทั่งพุทธองค์ก็ทรงสอนสอนเรื่องการใช้ทรัพย์ว่า เมื่อได้มาแล้วให้แบ่งเป็นส่วนๆนะ เช่น ฝังดินไว้ ใช้หนี้เก่าให้เขากู้ทิ้งสู่เหวนะ ฝังดินไว้หมายถึงว่า ทำให้มันเป็นอริยทรัพย์เป็นทรัพย์ที่มั่นคง ติดตามตัวเราไปได้ โดยปกติแล้วเนี่ยทรัพย์สมบัติมากมายเป็นพันล้านหมื่นล้านนะ แต่พอถึงเวลาตายเนี่ยเอาไปไม่ได้ จึงต้องแปลทรัพย์นั้นให้มันเป็นอริยทรัพย์แบบผู้ฉลาดทำกัน เอามาฝังดินไว้แปลให้เป็นอริยทรัพย์คือเอามาทำประโยชน์ ทำสาธารณประโยชน์ ใช้หนี้เก่า ทุกคนมีหนี้นะ หนี้พ่อหนี้แม่ จึงต้องนำทรัพย์ส่วนหนึ่งไปเลี้ยงดูพ่อแม่ ให้เขากู้ ให้เขากู้ก็คือเอาไปเลี้ยงบุตรภรรยา เลี้ยงสามีเลี้ยงลูกๆกันแหละ ให้เขากู้หมายความว่าพอเราแก่ขึ้นมาเนี่ย ลูกๆก็จะเลี้ยงเรา อันสุดท้าย ทิ้งสู่เหว คือมันหมดไปเฉยๆจากการเอามากินเอามาใช้ ซื้อ ข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวเนี่ย ทั้งเครื่องประดับทั้งเครื่องสำอางทั้งอาหารการกินเนี่ย คือทิ้งสู่เหวนะแบ่งเป็นสี่ส่วน ดังนั้นเราจึงต้อง เอาตัวอย่าง ของบุคคลดีๆทั้งหลายที่ท่านประสบความสำเร็จในโลก อย่างที่เราเห็นชัดๆเลยก็คือ ในหลวงรัชกาลที่เก้า พ่อหลวงของเราเนี่ย ทรงยึดมั่นกตัญญูต่อสมเด็จย่ามาก หน้าที่ของ แม่ หน้าที่ของลูกๆที่ควรทำตอบแทนพ่อแม่เนี่ยพ่อแม่ก็มีความหวังอยู่ไม่กี่อย่างหรอกเนี่ย ยามแก่เฒ่าหวังเจ้าเฝ้ารับใช้ ยามป่วยไข้หวังเจ้าเฝ้ารักษา เมื่อถึงคราวร่วงลับดับชีวา หวังลูกยาช่วยปิดตาคลาสิ้นใจนะ ในหลวงทรงทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ยาม ยามแก่เนี่ย ยามแก่หวังเจ้าเฝ้ารับใช้ตอนสมเด็จย่าพระชนมายุมากขึ้น เราจะเห็นภาพ ย้อนหลังไปประมาณสามสิบกว่าปีก่อนเนี่ย ในหลวงเสด็จไปไหนจะประคองสมเด็จย่า คนนี้แม่ของเรา เราประคองเอง ทั้งที่มีองครักษ์มีพยาบาล มีนางสนองพระโอษฐ์มากมายแต่ในหลวงประคองเองบอกว่าคนนี้แม่ของเราเราประคองเองนะ ย้อนดูบางคนนะเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เป็นใหญ่เป็นโตแต่ ไม่กล้าเดินกับแม่ไม่กล้าประคองแม่บอกว่าอาย แม่ไม่สวยบ้างแม่ผมยุ่งบ้าง แม่แต่งตัวไม่ดีบ้างแม่ไม่งามบ้างนะสารพัดที่จะหาเหตุผล สุดท้ายก็คืออีโก้ของตัวเอง แต่ในหลวงทรงทำให้ดู ประคองสมเด็จย่าจะเดินไปไหนประคองตลอดนะ สมเด็จย่าประชวร ทรงเข็นรถให้อย่างนี้เป็นต้นนะ ยาม ยาม ที่พ่อแม่แก่เฒ่าหวังเจ้าเฝ้ารับใช้ ยามป่วยไข้หวังเจ้าเฝ้ารักษา ตอนที่สมเด็จย่าทรงประชวร ตอนบั้นปลายพระชนชีพพระชนมายุเก้าสิบสาม เก้าสิบสี่เนี่ย เมื่อสมเด็จย่าอยู่โรงพยาบาลในหลวงไปเฝ้าถึง ถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองทุกวันจนกระทั่งหลับแล้วก็ถึงกลับวังสวนจิตรลดา เมื่อสมเด็จย่าอยู่ที่วังท่านก็ไปหา สัปดาห์หนึ่งเนี่ยเราทราบอยู่แล้วว่าในหลวงทรงงานหนักนะ มีโครงการในพระองค์มากมายที่ทำเพื่อประชาชน แต่ว่า มีเวลาไปทานข้าวเย็นกับแม่ ที่วังสระปทุมเนี่ย สัปดาห์ละห้าวัน อยู่คนละบ้านนะ ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันในหลวงอยู่วังสวนจิตสมเด็จย่าอยู่วังสระปทุม แต่ไปทานข้าวเย็นกับแม่สัปดาห์หนึ่งห้าวัน อีกสองวันไปไหนอีกวันหนึ่งก็คือวันอุโบสถวันพระ ในหลวงถือศีลแปดก็จะไม่ทานข้าวเย็นจะไม่เสวยเย็น อีกวันหนึ่งก็เสวยกับพระราชินีบ้างกับคนใกล้ชิดบ้าง คนแก่นะจากเดิมที่ทานข้าวได้น้อย เมื่อลูกไปทานข้าวด้วย อันไหนแม่ชอบก็ไปม้วนผักให้ตักน้ำพริกให้ตักข้าวให้ตักอาหารให้ ใจมันอิ่มนะจากที่ทานไม่ค่อยได้ก็ทานได้มาก ในหลวงทำอย่างนี้ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะ อันสุดท้ายเมื่อถึงคราวล่วงลับดับชีวา หวังลูกยาช่วยปิดตาคลาสิ้นใจ ในวันสุดท้ายของสมเด็จพระ สมเด็จพระราชชนนีสมเด็จย่าเนี่ย ในหลวงเฝ้าอยู่จนถึงตีสี่ตีห้า จนสมเด็จย่า หลับไปในหลวงก็กลับวังสวนจิต ก็ มีคนโทรมาบอกว่าตอนนี้สมเด็จย่า สวรรคตแล้ว ในหลวงก็ยังไม่ถึงวังนะกลับไป กลับไปกราบแม่ เห็นแม่นอนนิ่งหลับตาเหมือนกับคนนอนหลับ ท่านไปซบลงกราบตรงที่พระอุระ กราบที่อกของแม่นะซบหน้านิ่งอยู่นาน กราบหัวใจของแม่ กุมมือของแม่เอาไว้ว่า นี่แหละ สองมือของแม่เนี่ยที่ปั้นให้ลูกจนได้เป็นกษัตริย์เป็นกษัตริย์ถึงสองพระองค์ เป็นคนดีเป็นที่รักของไพร่ฟ้าประชาชนก็เพราะว่าสองมือของแม่ เห็นหวีปักอยู่ที่ ผมของสมเด็จย่าท่านก็นำมาหวีให้แม่ ในหลวงทำให้เราดูเป็นตัวอย่างในเรื่องของความกตัญญู ดังนั้น เราจึงต้องเอาตามตามพระพุทธเจ้าตามในหลวง ทีนี้ ย้อนมาดูที่องค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเราทั้งหลาย หลวงตามหาบัว ที่ท่านบวชพระ ก็เพราะว่า พ่อแม่สั่งให้ท่านบวช แล้วท่านก็อดทน เพียรปฏิบัติจนได้บรรลุมรรคผล ก็มาจากความกตัญญู หลวงพ่อชา ท่านก็เป็นผู้ตั้งมั่นในความกตัญญูมากนะ ตอนนั้นที่ท่านกำลังจะสอบนักธรรมเอก หนึ่งวันก่อนสอบพอทราบว่าโยมพ่อป่วย ท่านไม่สอบเลย ไปดูแลโยมพ่อ แล้วโยมพ่อก็ขอร้องว่า รูปพระอย่าสึกนะ แล้วท่านก็รับปากทันที บวชตลอดชีวิตนะ แล้วก็พาแม่ไปอยู่ที่วัดด้วย ช่วงแรกๆตอนนั้นวัดหนองป่าพง อาหารบิณฑบาตได้น้อย พระภิกษุในวัดต้องแบ่งแบ่งพัดกันแบ่งอาหารเท่าๆกัน หลวงพ่อชานำไปให้แม่เกือบหมดนะ จนลูกศิษย์เห็นท่านผายผอม ก็เลยไปสืบว่าโออาจารย์เอาอาหารไปให้แม่ ก็เลย ลงมติกันนะในคณะสงฆ์ว่าจัดปิ่นโตให้โยมแม่ของหลวงพ่อชาที่หนึ่ง เห็นไหมว่าหลวงพ่อชา ท่านเป็นพระพระอริยเจ้าท่านก็ยังดูแลแม่เป็นอย่างดี หลวงพ่อพุทธทาส ท่านบวช ก็เพราะว่ากตัญญูต่อพ่อต่อแม่ และท่านก็กตัญญูต่อพระพุทธเจ้า ท่านตั้งมโนปณิธานไว้เลยว่า ขอเป็นทาสของพระพุทธเจ้า จึงได้นามว่าพุทธทาส มาจากความกตัญญูที่มีต่อพ่อต่อแม่เป็นจุดเริ่มต้น แล้วจึงกตัญญูต่อพระศาสนากตัญญูต่อพระพุทธเจ้าขอยอมตัวเองว่าชาตินี้ เป็นทาสของพระพุทธเจ้า ในการประกาศพระธรรม ท่านก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างในเรื่องของความกตัญญู ท่านเอาธรรมะเป็นหลักเอาธรรมะเป็นใหญ่เอาธรรมะเป็นที่ตั้ง จึงได้นามว่าพุทธทาส เป็นพระมหาเถระนามอุโคต ชื่อเสียงระบือไปไกลทั่วโลกนะ ยูเนสโกก็ถวายรางวัลเป็นบุคคลสำคัญของโลกให้แก่ท่าน หลวงพ่อปัญญานันทภิกขุ ท่านก็กตัญญูต่อพ่อต่อแม่ ท่านเคยเล่าว่า ตอนที่ท่านเป็นพระนักเทศน์มีชื่อเสียงแล้วเนี่ย พอกลับไปหาโยมพ่อโยมแม่ แม่ท่านก็อบรมสั่งสอนเหมือนกับสอนเด็กๆอ่ะ แต่ท่านไม่เคยเถียงเลย ไม่เคยเถียงว่าตอนนี้เรียนรู้มากศึกษามากเป็นผู้มีชื่อเสียง แต่ ฟังคำของแม่ ท่านจึงได้เป็นพระอริยเจ้าเป็นพระมหาเถระผู้ทำประโยชน์แก่ชาติไทย นิมิตตังสาธุรูปานังความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี ให้พวกเรา ทำเช่นนี้ปฏิบัติเช่นนี้เนี่ยเอาตัวอย่างของคนดีๆทั้งหลาย ที่ท่านมีความกตัญญูต่อพ่อต่อแม่ ยกตัวอย่างอีกเช่น เสด็จในกรมนะ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ท่านกตัญญูต่อเจ้าจอมมารดาของท่านมากนะ เวลาท่านจะออกไปทำราชการทุกๆวัน กราบแม่ก่อน กราบทุกวันนะออกจากบ้านกราบทุกวัน จนกระทั่งแม่ของท่าน สิ้นชีพไปท่านก็ทำอย่างนี้ นายกรัฐมนตรีของประเทศอินเดียคนปัจจุบันนะ ท่าน นเรนทราโมดี ท่านก็ทำกราบแม่เหมือนกัน กราบแม่ทุกวันนะยอมให้แม่อบรมสั่งสอน บางทีแม่ตีด้วยนะ ถึงขนาดเป็นนายกแล้ว เพราะว่ามีความกตัญญูเป็นที่ตั้งเช่นนี้นะคนเราจึงได้ประสบความสำเร็จ เป็นใหญ่ ประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน คนจีนที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกเนี่ยมีความซื่อสัตย์มีความกตัญญูเป็นที่ตั้ง จึงได้ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่นะ มนุษย์เราเนี่ยคือผู้ที่ประเสริฐเกิดมาเพื่อพระนิพพาน จุดหมายปลายทางคือพระนิพพาน เราจึงต้องมาทำความเห็นให้ถูกต้องความเข้าใจให้ถูกต้อง ปฏิบัติให้ถูกต้อง เอาธรรมะเป็นหลักเอาธรรมะเป็นใหญ่เอาธรรมะเป็นที่ตั้งนี่แหละ เราจึงต้องพัฒนาเทคโนโลยี พัฒนาใจไปพร้อมๆกันนะ จะพัฒนาแต่ ไอ คิว อย่างเดียวไม่ได้ต้องพัฒนา อี คิว ด้วยนะ ไอ คิว ก็คือเรื่องความเรื่องระบบสมอง เรื่องความสามารถนะ Intelligent Quotient เนี่ย ไอ คิว แต่ว่ามันก็ไม่สำคัญสู้ อี คิว อี คิว เรื่องอารมณ์เรื่องสภาพจิตใจ สภาพจิตใจจะดี อี คิว จะดีต้องมีสติต้องมีสมาธิเป็นตัวช่วย ดังนั้น เราต้องมาพัฒนา อี คิว นะจึงจะได้เกิดปัญญา จึงจะได้ เกิดความดีให้มีความซื่อสัตย์มีความกตัญญูเราต้องประพฤติปฏิบัติทั้งสองอย่างทั้งสองทาง ควบคู่กันไป เรามาระลึกนึกถึงคุณธรรมความดีของบรรพบุรุษของบรรพชน ที่ได้มอบไว้ให้เป็นมรดกแก่เรา นั่นคือมรดกธรรม มรดกแห่งความดีให้พวกเราเนี่ยเอาตัวอย่างของผู้ที่ประสบความสำเร็จทั้งหลายเป็นไอดอล พระพุทธเจ้า พระอรหันต์ องค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ในหลวงรัชกาลที่เก้า ท่านประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่เพราะท่านยึดมั่นในความกตัญญู ในโอกาสใกล้วันตรุษจีนเนี่ยพวกเราส่วนใหญ่ที่นั่งอยู่ในที่นี้ มีเชื้อสายจีนด้วยกัน เกือบทั้งนั้นเลย เพราะเราได้มาถึงจุดนี้ได้ เราก็มีความกตัญญูเป็นที่ตั้งนะตั้งแต่เกิดมาพ่อแม่ก็สอนเรื่องนี้ ปู่ย่าตายายก็สอนเรื่องนี้ สอนจากรุ่นสู่รุ่นนะ เป็นคำสอนของบรรพชน คนจีนเขาจะยึดมั่นมากทั้งพ่อแม่ทั้งครูบาอาจารย์ เป็นอาจารย์วันเดียวมีคุณทั้งชีวิตเนี่ยเขายึดถือขนาดนั้นไม่ได้กตัญญูต่อพ่อแม่อย่างเดียวกตัญญูต่อครูบาอาจารย์ด้วย ดังนั้นให้พวกเราได้เดินรอยตามคนดีเดินรอยตามพระพุทธเจ้าเดินรอยตามพระธรรมเดินรอยตามพระอริยสงฆ์ อย่าทิ้งคนที่ร่วมสู้อยู่เคียงข้างนะ อย่าลืมคนที่ร่วมสร้างทางยิ่งใหญ่ อย่าละเลยคนที่ดีมีน้ำใจ อย่าลืมเป็นผู้ให้เมื่อได้ดี เมื่อมีกิน อย่าลืมถิ่นที่เคยอยู่ เมื่อรอบรู้ อย่าลืมครูที่เคยสอน เจอรักแท้อย่าลืมแม่ที่กอดนอน หายทุกข์ร้อนอย่าลืมธรรมที่นำทาง ขอตั้งจิตอธิษฐานใจขออำนาจแห่งพระรัตนตรัยและบารมีธรรมแห่งองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ขออำนาจพระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์ให้เจริญสุขสิริศักดิ์เป็นหลักฐานขออำนาจพระธรรมรัตน์กำจัดมารให้สืบสานผุดผ่องพ้นผองภัยขออำนาจพระสังฆรัตน์กำจัดโรคให้เสื่อมโศกสืบชนจนเกินไข ขออำนาจพระไตรรัตน์ดังฉัตรชัยเจริญในมรรคผลนิพพานทุกท่านเทอญ